ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซาน โดยเนื้อหาทั้งหมดที่จะนำมาเล่าให้ฟังนั้น อ้างอิงมาจากนิยายฉบับแปลไทย ซึ่งภาคนี้จะเป็นภาคที่สามนะครับ เราจะใช้โปรแกรมอ่านสังเคราะห์เสียงเป็นคนเล่าให้ฟัง หากทุกคนเข้าใจแล้วก็ไปรับฟังนิยายกันได้เลยครับ ตอนที่สิบแปด การเสี่ยงโชค ผ่านไปครู่หนึ่ง ตัวเลขก็หยุดนิ่ง ไม่มีการเพิ่มขึ้นอีก เพียงแค่ผันผวนอยู่ในขอบเขตของตัวเลขอย่างคงที่ เครื่องทดสอบถูกปิด พร้อมกับหมวกโลหะที่ถูกยกสูงขึ้น เสร็จแล้ว ถังวูหลินรู้สึกเวียนหัวจริงๆ เมื่อครู่นี้เขาเพียงรู้สึกว่ามีความรู้สึกสะเทือนเบาๆเข้ามายังสมองของเขา ระหว่างนั้นเขารู้สึกเหมือนจะได้เห็นดินแดนสีทองที่เขาเคยเห็นเมื่อตอนที่หลอมรวมครั้งแรก ภาพนั้นยังคงเลือนราง ยังไม่ทันได้มองดูให้ชัดเจน การทดสอบก็สิ้นสุดลงแล้ว เป็นตัวเลขที่เยี่ยมทีเดียว ผู้ปลุกวิญญาณยิ้มพลางพยักหน้ากับเขา เจ้าเป็นผู้ฝึกผู้ที่มีพลังจิตดีที่สุดที่ข้าเคยทดสอบให้ตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมา ตัวเลขระดับพลังจิตของเจ้าคือสามสิบแปดจำเลขนี้ไว้ ข้าจะทำใบรายงานผลการทดสอบให้เจ้า เมื่อเจ้าเข้าเรียนในโรงเรียนผู้ใช้ภูตระดับกลางก็ยื่นใบนี้ได้เลย เนื่องจากไม่รู้อะไรเกี่ยวกับพลังจิตเลยแม้แต่น้อย ถังวูหลินก็ไม่เข้าใจว่าสามสิบแปดนั้นหมายถึงอะไร เมื่อเห็นแววตาที่เต็มไปด้วยความสับสนงงงวยของเขา ผู้ปลุกวิญญาณจึงได้กล่าวอย่างใจดี พลังจิตในระดับจิตแรกเริ่มนั้นคือระดับหนึ่งถึงร้อย ต่ำกว่าสามสิบคือจิตแรกเริ่มขั้นต้น สามสิบถึงหกสิบคือขั้นกลาง หกสิบถึงเก้าสิบคือขั้นสูง เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยคือจิตแรกเริ่มขั้นสูงสุด จ้าอายุแค่นี้ กลับมีพลังจิตระดับจิตแรกเริ่มขั้นกลาง ถือว่าไม่ธรรมดาเชียวละข้าเป็นผู้ใช้ภูตระดับผู้ชำนาญภูตขั้นยี่สิบแปด พลังจิตข้าก็แค่ระดับแปดสิบเจ็ด การที่อยู่ในระดับจิตแรกเริ่มขั้นกลาง เจ้าจะสามารถหลอมรวมกับวิญญาณภูตร้อยปีสีเหลืองได้สบายเลยล่ะ อย่างน้อยก็ถือว่าเป็นข่าวดี สภาพจิตใจที่ตกต่ำของถังวูหลินดีขึ้นมาระดับหนึ่งในทันที นอกจากนี้ คำบรรยายเกี่ยวกับพลังจิตที่ผู้ปลุกวิญญาณท่านนี้อธิบายก็ทำให้เขาได้เห็นสิ่งที่สวยงามเบื้องหลังประตูใหญ่อีกบานในโลกของผู้ใช้ภูตด้วย ต่อจากนี้ก็ต้องดูโชคชะตาของเจ้าแล้ว เมื่อออกจากห้องทดสอบพลังจิต เขาพาถังวูหลินมายังห้องข้างๆที่อยู่ติดกัน ห้องนี้ใหญ่กว่ากันมาก ในห้องมีเครื่องจักรกลขนาดใหญ่ที่สูงกว่าสามเมตรและกว้างกว่าหกเมตร มองจากภายนอกสามารถเห็นได้ว่าภายในนั้นมีสิ่งของรูปทรงกลมที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณหนึ่งฟุตอยู่มากมาย ข้างบนมีแสงอ่อนๆส่องสว่างอยู่ ทุกอันมีรูปร่างเหมือนกันหมด ผู้ปลุกวิญญาณชี้ไปยังปุ่มกดสองปุ่มที่อยู่หน้าเครื่องพร้อมกล่าว ปุ่มสีเขียวคือเริ่ม ปุ่มสีแดงคือหยุด เมื่อหยุดแล้ว ลูกแก้วที่บรรจุวิญญาณภูตที่เจ้าเสี่ยงโชคมาได้ก็จะกลิ้งออกมา เมื่อพร้อมแล้วเจ้าก็เริ่มได้เลย เมื่อมองดูเครื่องจักรกลที่แปลกใหม่ที่อยู่เบื้องหน้า จังหวะการเต้นของหัวใจของถังวูหลินก็เริ่มเพิ่มความเร็วขึ้น อาจารย์ประจำชั้นหลินซีเมืองเคยกล่าวไว้ว่า ความแข็งแกร่งของวิญญาณภูตจะเป็นส่วนสำคัญในการตัดสินความแข็งแกร่งของผู้ใช้ภูต วิญญาณภูตที่แข็งแกร่ง หลังจากหลอมรวมแล้ว ก็จะสามารถเพิ่มระดับพลังวิญญาณให้กับผู้ใช้ภูตได้ ในขณะเดียวกัน หากวิญญาณภูตอ่อนแอเกินไป ทักษะภูตที่ผู้ใช้ภูตจะได้รับก็จะต่ำมากเช่นกัน ผู้ใช้ภูตหนึ่งคน อย่างมากที่สุดก็จะมีทักษะภูตได้แค่เก้าอันเท่านั้น แต่คนที่จะมีถึงเก้าวงแหวนนั้นน้อยมาก ดังนั้น สำหรับผู้ใช้ภูตระดับต่ำแล้ว ทักษะภูตทุกอันล้วนมีความสำคัญสูงมาก สิ่งที่จะเกิด อย่างไรเสียมันก็ต้องเกิด ถังวูหลินกัดฟันพร้อมกับกดปุ่มสีเขียวอย่างแรง ทันใดนั้น แสงไฟมากมายก็พลันสว่างขึ้นภายในเครื่องจักรกลนั้น แสงสว่างสาดส่องไปยังลูกแก้วที่มีวิญญาณภูตอยู่ในนั้นจนเห็นเป็นแสงเรืองรอง ภายในเครื่องจักรกลนั้นมีลูกแก้วที่วิญญาณภูตอยู่ไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยลูก พวกมันเริ่มหมุนวนไปตามรางด้วยความเร็วสูงจนทำให้รู้สึกมองตามไม่ทัน เปลือกลูกแก้ววิญญาณภูตปิดกั้นการมองเห็นวิญญาณภูตภายในโดยสิ้นเชิง จะใช้สายตามองอย่างไรก็ไม่อาจเห็นสิ่งที่อยู่ภายในได้ ทั้งหมดทั้งมวลต้องแล้วแต่ชะตาฟ้าลิขิต มือของถังวูหลินวางไว้บนปุ่มกดสีแดง ฝ่ามือของเขาที่สามารถจับค้อนทังสเตนพันหลอมที่หนักแปดสิบจินได้อย่างมั่นคง บัดนี้กลับเริ่มสั่นไหว เขารู้ดีว่าเมื่อกดปุ่มลงไปแล้ว ก็อาจเป็นตัวกำหนดชะตาชีวิตการเป็นผู้ใช้ภูตของเขานับแต่นี้ไป เขาสูดหายใจเข้าลึก แล้วจึงปิดตาคู่นั้นด้วยความตื่นเต้น แล้วมือขวาก็กดปุ่มนั้นลงไปด้วยความแรงในที่สุด ปึ้ง การหมุนวนนั้นหยุดลง ลูกแก้ววิญญาณภูตสีขาวบริสุทธิ์ก็กลิ้งออกมาจากทางออกของเครื่องจักรกลจนหล่นลงมาอยู่ภายในกล่องโลหะที่อยู่ข้างๆถังวูหลิน ถังวูหลินลืมตาทั้งคู่ขึ้นโดยสัญชาตญาณแล้วหันไปมอง ทันใดนั้นหัวใจของเขาก็เต้นแรงราวกับมีกลองรัวอยู่ภายใน ผู้ปลุกวิญญาณเดินมาหยิบลูกแก้ววิญญาณภูตนั้นยื่นให้เขา ไปสิออกไปดูกัน เขากอดลูกแก้ววิญญาณภูตนั่นไว้ในอกด้วยความแน่น ถังวูหลินหายใจแรงด้วยความตื่นเต้น เมื่อมองดูมัน ก็ราวกับได้มองเห็นอัญมณีที่มีค่าที่สุดบนโลกใบนี้ก็มิปาน ในที่สุดก็ได้มาแล้วนี่จะเป็นวิญญาณภูตตนแรกของข้า ภายใต้สภาพจิตใจที่ตื่นเต้นเช่นนี้เอง เขากลับไปอยู่ต่อหน้าผู้เป็นบิดาของเขา ผู้ปลุกวิญญาณนำเครื่องมือรูปวงรีมาส่งให้กับถังวูหลิน กดปุ่มนี้ ให้แสงสว่างที่ออกจากเครื่องนี้ส่องไปยังลูกแก้ววิญญาณภูต แล้ววิญญาณภูตของเจ้าก็จะปรากฏออกมา สิทธิในการปลดปล่อยวิญญาณภูตตนนี้ออกมาเป็นของเจ้าแล้ว ไม่เพียงแต่ถังวูหลินที่รู้สึกตื่นเต้น แม้แต่ถังจือหลัน บัดนี้ก็กำหมัดทั้งคู่แน่น จะเป็นอะไรกันแน่นะ ถังวูหลินมองผู้เป็นบิดา ถังจือหลันพยักหน้าให้เขาเป็นเชิงเอาใจช่วยเขา เขากดปุ่มนั้น แสงสีเหลืองที่อ่อนโยนก็สาดส่องไปยังลูกแก้ววิญญาณภูตนั่น ลูกแก้วนั่นก็พลันมีแสงสว่างขึ้นมาและผิวลูกแก้วค่อยๆโปร่งใสขึ้นทีละน้อย จนเกือบจะมองเห็นสิ่งที่อยู่ภายใน ถังวูหลินรู้สึกถึงลมหายใจแห่งชีวิตที่อยู่ในลูกแก้ววิญญาณภูตได้อย่างชัดเจน แล้ววิญญาณภูตตนนั้นก็กำลังขยับอย่างช้าๆ จะเป็นอะไรกันแน่นะ ในตอนนี้เอง แสงที่ปรากฏขึ้นจากลูกแก้ววิญญาณภูตก็แปรเปลี่ยนเป็นสีขาว และมีแสงที่สว่างกว่านั้นสว่างวาบขึ้นใจกลางลูกแก้ววิญญาณภูตนั้น แล้วลูกแก้ววิญญาณภูตจึงค่อยๆเปิดออกจากตรงกลาง เมื่อเห็นแสงสีขาวปรากฏ ผู้ปลุกวิญญาณจึงกล่าวอยู่ข้างๆ วิญญาณภูตสิบปี แววตาของถังจือหลันหม่นลง สุดท้ายแล้วสวรรค์ก็ไม่ได้เมตตาลูกชายของเขา วิญญาณภูตร้อยปีที่มีราคาสูงถึงหนึ่งแสนไม่อาจจะได้มาง่ายๆด้วยการเสี่ยงโชคจริงๆ ถังวูหลินจ้องมองลูกแก้ววิญญาณภูตที่กำลังเปิดออกอย่างใจจดใจจ่อ วิญญาณภูตสิบปี วิญญาณภูตตนแรกของตัวเองจะเป็นอะไรกันแน่นะ แสงสีขาวค่อยๆหายไป ลูกแก้ววิญญาณภูตเปิดออกแล้ว วิญญาณภูตที่อยู่ภายในก็ปรากฏขึ้นเบื้องหน้าเขา แวบแรกที่เห็นวิญญาณภูต สีหน้าของผู้ปลุกวิญญาณก็เปลี่ยนไปเล็กน้อย สองพ่อลูกถังจือหลานและถังวูหลินล้วนตะลึงงัน วิญญาณภูตตนนี้คือ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร สามารถรับฟังได้ในตอนหน้านะครับ